สวัสดีครับผม kpcp diy นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับก็เช่นเคยนะครับผม ผมก็ได้เอาวัตถุมงคลนะครับของพระเดชพระคุณท่าน พระอาจารย์นกทิตาธรรมโมวัดเขาบังเหยชุมพลศรีมาราม ตำบลโป่งนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ มาให้เพื่อนๆศิษยานุศิษย์วัดเขาบังเหยนะครับได้รับชมกันนะครับผม รุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งในสามสิบห้ารุ่นนะครับทางศิษยานุศิษย์ได้จัดเตรียมไว้นะครับเพื่อที่จะเอาไปร่วมในงาน มหกรรมการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ทั่วประเทศ ในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จังหวัดชัยภูมินะครับผม ที่เห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือ เหรียญนางฟ้าโปรยดอกไม้นะครับผม เหรียญนางฟ้าโปรยดอกไม้นะครับอาจจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับผมจำนวนการสร้างก็อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเด่นทางด้านเมตตามหานิยม เมตตามหาลาภนะครับ ประทานพรขอโชคขอลาภ ของานต่างๆให้สมความปรารถนา การเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ย่อมได้ความเมตตาจากท่านนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชม เหรียญกันใกล้ๆนะครับผม สำหรับด้านหน้านะครับก็จะเป็น พระปางเปิดโลกนะครับผมก็เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับยืนนะครับผม อยู่ที่ดอกบัวนะครับผม นะครับอันนี้ก็คือเป็นพระปางเปิดโลกนะครับผม ก็จะ เปิด นะครับ สิ่งที่เลวร้ายต่างๆนะครับผม ให้กลับกลายเป็นดีนะครับ อันนี้นะครับผมก็ถือว่า ลักษณะการสร้างถือว่าทำได้สวยงามมากเลยนะครับผม อ่าแล้วก็จะมี การตอกโค้ดนะครับ อ่าเป็น อักขระยันต์นะครับผมตรงนี้นะครับผม ก็จะเป็นชื่อของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์นะครับนกนะครับผม ท่านพระอาจารย์นกแล้วก็จะมีการต่อโค้ดตัวเลขไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอขยับนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นหมายเลขนะครับผม สองสามห้านะครับผม ก็จะเป็นองค์ สองร้อยสามสิบห้านะครับองค์นี้นะครับผมก็จำนวนการสร้างก็อยู่ที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์นะครับก็จะมีการต่อโค้ดไว้ทุกองค์นะครับผม อันนี้นะครับ ลักษณะการทำถือว่าสวยงามมากนะครับผม แต่ว่าชื่อเหรียญนะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะครับก็คือเป็น เหรียญนางฟ้าโปรยดอกไม้นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือด้านหน้านะครับผม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปางเปิดโลกนะครับผม อ่ะนี่นะครับตรงด้านหลังนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น อ่านางฟ้านะครับผม อันนี้นะครับนางฟ้ากำลังโปรยดอกไม้อยู่นะครับผม อันนี้นะครับก็จะมี นางฟ้าหลายองค์ด้วยกันนะครับผม รอบเหรียญเลยด้านหลังนะครับ อันนี้นะครับก็จะมีคำว่านางฟ้านะครับผม อันนี้นะครับนางฟ้าโปรยดอกไม้นะครับผม ก็จะเป็นชื่อเหรียญเลยนะครับผม อันนี้ก็จะมีคำว่าวัดเขาบังเหยนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อ เมฆสิทธิ์นะครับผม ก็จะมีความวาว แวววาวอยู่แล้วนะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับก็จะมีความแวววาวในตัวอยู่แล้วนะครับถ้าเราสังเกตดูเนี่ยครับ ถ้าเราใช้แสงไฟสะท้อนดูนะครับผมจะมีความแวววาว ภายในตัวอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าเกิดจาก โลหะธาตุต่างๆนะครับที่ เอามาผสมผสานกันนะครับผม หรือที่เราเรียกว่า เล่นแร่แปรธาตุในลักษณะนี้นะครับผมอันนี้นะครับถือว่าทำได้สวยงามมากนะครับ ทั้งรูปลง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังก็อาจจะเป็นรูปของนางฟ้า นะครับหลายๆองค์ด้วยกันนะครับผม อันนี้นะครับรอบเหรียญเลยนะครับก็จะเป็นนางฟ้ากำลังโปรยดอกไม้อยู่นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่าวัดเขาบังเหยนะครับผม วัดเขาบังเหย แล้วก็คำว่านางฟ้าอ่านี่นะครับ โปรยดอกไม้นะครับผม อันนี้นะครับก็ถือว่าทำได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมลักษณะการออกแบบต่างๆนะครับผม แล้วก็มีความแวววาวของเนื้อเมฆสิทธิ์ด้วยนะครับผม เพราะว่าเกิดจากแร่ธาตุต่างๆนะครับ ที่เอามาหลอมรวมกันนะครับกลายเป็น ลักษณะเล่นแร่แปรธาตุนะครับผม นะครับนี่ก็จะมีความแวววาวในตัวนะครับ อันนี้นะครับผม ลักษณะการสร้างก็ถือว่าทำได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเรามารับชมทางด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ สวยงามมากเลยนะครับผมถ้าไปเลี่ยมแขวนคอในลักษณะนี้นะครับผม ถือว่าสวยงามมากนะครับผม ถือว่าพุทธานุภาพนะครับผม ก็ครอบจักรวาลอยู่แล้วนะครับโดยปกตินะครับผม อันนี้นะครับ ครับผม kpcp diy นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับผม